คุณเห็นเลยไหมครับ สามเพชรของสี่กับโปรครับโอ้โหเนี่ย โตเป็นควายขนาดนี้ยังโปรอยู่ โอ้โห เอ เค เขายิงรัวมากเลยโอ้โห เอ เค ยู สี่ เอ เค ยู กาลิน่าพัทครับโอ้โหยิงได้รัวมาก ตอนนี้กำลังตามเข้าไปเรื่อยๆครับ ตามไม่ได้ครับเนื่องจากพื้นที่ ไม่น่าไว้ใจครับไปไหนแล้ว ดูครับโอ้โหยิงเรื่อยๆเลยครับชื่ออะไรครับ นักนักชื่ออะไรวะ อ่านนี้ก็ได้ นัก นักฆ่าล่ากระเทยนะครับแต่ฆ่าไม่มีสระอานะครับสมควรแล้วครับมึง มึงสมควรที่ต้องล่ากระเทยนะครับมึงแต่ตัวมึงเนี่ย ขนาดนี้เนาะ มึงไม่ต้องมาถามโปรแล้วแม่งเห็นอย่างนี้ก็ไม่โปรแล้วแหละ นักฆ่าล่ากระเทยนะครับนักฆ่าล่ากระเทยที่มีสระอานะครับเป็นโปรนะ โตเป็นควายสามเพชรแล้วครับยังเล่นอยู่ ตอนนี้ก็ หลงทางเลยไม่รู้ไปทางไหน กลับมาเล่นได้ไม่นานไม่ทันอะไรก็เจอโปรแหมไหนว่า เอฟ พี เอส ระดับหนึ่ง
Chain killer.
เอฟ พี เอส ระดับหนึ่ง ไม่ค่อยเลยเนี่ย ถอนคำพูดเลยครับ โตขนาดนี้คนเราก็มักง่าย เฮ้ย
Chain killer.
นักฆ่าล่ากัน ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันอยู่ไหนวะ กับศูนย์แปดไอ้เชี่ยระเบิด ศูนย์แปดหกสองสี่เจ็ดสี่อันนี้ไม่แน่ใจโปรป่ะเห็นเก่งแล้วเห็นเก่งแล้วเกิน โอ้ นักฆ่าล่ากระเทยมีสระอาว มึงปล่อยมันบุกจากด้านหลังได้ไงวะเนี่ยโอ้คนเรา ฉลาดมาก แต่ตอนนี้ก็ยัง เรื่อยๆนะครับตอนนี้ยี่สิบเก้าตายห้าแล้ว
Double kill. Triple kill.
ทำไมคนไทยสมัยนี้มันยิงปืนเก่งจริงๆเลยทีนี้ ดูดิอื้อหือ เก่งมาก
Chain killer.
โอ้โหดูมาแล้วครับมาแล้วพระเอกของเรามาแล้วมาแล้วไปไหนแล้ววะ นี่โอ้ยิงรัวมากเลย อื้อหือ นี่ เอ เค จริงเลยอื้อหือรุ่นไหนครับเนี่ยอยากได้จริงๆเลย อุ้ย
Headshot.
โอ้โหโอ้แหลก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  ขอเชียร์สถานการณ์ต่อไปครับเขาเปลี่ยนปืนแล้วโอ้โหเป็น เอ เค ซับมอสนะครับ อื้อหือยิงรัวมากเลยอื้อหือ แล้วก็ไม่มีการเว้นจังหวะเลยเปลี่ยนแม็กแล้วครับตอนนี้กำลังตามไปเรื่อยๆ โอ้โหโดนยิงไม่ตายแล้วอื้อหืออึดมากยิงรัวมากไม่คิดอะไรเลย ให้มันได้รู้
Chain killer.
เอาตายแล้วครับโอ้โห ก็เป็นกำลังหนุนต่อไปนะ โอ้โหบินไปแล้วบินไปแล้วโอ้โหสุดยอด โดนลุมยิงครับโดนลุมยิงโอ้อันนี้ไม่รู้จะว่ายังไงกับมันแล้วโอ้โหตายแล้วครับโอ้ยเหี้ยไม่คิดว่าจะดู อืมอืม อืมโปรถ่ายเลยถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ห้าห้าห้า ไปไหนแล้ววะ โอ้โอ้แหลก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 ครับแหลก มันระเบิด ไอ้ไอ้นักล่ากระเทยไปไหนแล้วไม่รู้ ปล่อยมันบุกมาได้เลย อือหือไม่เท่าไหร่เลยนะพวกมึง นั่นไงโอ้ชิบหายทีมเรา อ้าวหนีไปแล้วนักล่าหน้ากระเทยหนีไปแล้วครับอือหือสมกับเป็นกระเทยจริงๆนะฮะ มึงมึงวิ่งมึงวิ่งไปแต่ยิงมากรัว โอเคครับทีมกูล่มจมครับตั้งแต่กระเทยมันไปล่มจมครับ ผมขอเปลี่ยนปืนสักครู่นะ ไม่ทันตั้งตัวจริง เออ ยินดีกับชัยชนะนะครับตอนนี้ ผู้คุณสมควรแล้วครับปล่อยให้มันปล่อยให้พวกมันออกไปเลย สู้กันกำลังเท่าที่มีอย่าเพิ่งโปรนะครับ เด็กไทยชาติเจริญ เด็กฉลาดชาติเจริญจำไว้ อาจจะเป็นตรงข้ามนั้นก็ได้จุ๊บ